เพื่อนๆครับ วันนี้อาทิตย์พาแม่มาเล่นตามหาอาหารกันครับ
ไนโล
บัก
ไปกันเล
ไปกันเล
ย
ย เรา
อันนี้เราก็อัด
ก็เล่นแล้ว
แป๊บนึงนะ
ภายใน1 วิ
แป๊บนึงนะครับ
ภายใน1 วิ ภายใน1 วิ
โอเค ไป
ส้ม
โอ้เราเจอส้มเลยเหรอ
เฮ้ยนั่นมันนมนี่นะ
ไปเลย
นมอะไรเนี่ย นมมีหัวใจด้วยเนี่ย
เอ้ยได้นมแล้ว
กินนมดีกว่าได้นมกินนม้
โอ โลกแห่ง candy หรือเปล่าเนี่ยโลกขนมเหรอสีชมพูอ่ะ
ไอ้นี่มันบ้านช็อกโกแลตหรือเปล่าหรือว่าบ้าน
บ้านขนมปังบ้านช็อกโกแลตบ้านอะไร
ไอ้นี่มันไอติม ไอติมนี่ไอติมนี่ อย่า
เออไอติมก็ใช่ใช่ไหม
กี่ก็ไม่รู้
บ้านเข้าได้ไหมน่ะ
เข้าได้แหละเพราะว่าเป็นสีขาว
โอ
ไอ้ไข่ดาว
้ วิเลมอน
เมื่อกี้ลูกเจอไข่ดาว
เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไข่ดาวต่อ
เอ้ย
มาเก็บ
อะไรอยู่บนเก้าอี้น่ะ
ไหนครับอาชี้นำเลยเดี๋ยวแม่ตาม
ฉันเจอไข่ดาวครับทุกคน
<laughs> ไข่ดาวน่ากินน่ะหิวเลยอ่ะ
ไม่กินไหน อุ้ยไข่ดาวน่ารักจังมีดาวด้วยไข่ดาวมีดาว
ง่ำง่ำ
ดาวกับดาวเอ้ยพิซซ่า แม่ดูนี่พิซซ่าเลย
โอเคไปเลยครับไปเลยครับ
แม่ไปกินพิซซ่ากันเลย เอ้ยก่อนที่เราก็เจอพิซซ่าเราเจอไอติม
เออไอติมกะทิหรือเปล่าเนี่ยสีขาว
ไอติมแอลมอนด์หรือเปล่า ไอติมแอลมอนด์
โอเค
แอลมอนด์
ไปไหนอีกครับ
ขึ้นไปข้างบนเลยแล้วก็เจอพิซซ่าแล้วมันขึ้นไปยังไงเนี่ยฉันก็ไม่รู้
เอ้าขึ้นไปทางไหน
หรือว่า มันต้อง รู้ว่าเราต้องเล่น obby obby วี
อ๋อปีนก้อนช็อกโกแลต
อุ้ย น่ากลัว
เอ้ยอุ้ยเกือบตก
น่ากลัว
ไปทางไหนต่อ
ไปตรงนี้หรือเปล่าช็อกโกแลนด์
เนี่ยเหรอข้างๆแม่นี่เหรอขึ้นมาสิ เหยียบตัวแม่ขึ้นไปได้ไหมลองดูดิเออขึ้นได้เลยเออ
แล้วแม่ก็ไปยังไง
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเอ้ยได้เอามันกระโดดได้นี่
ไอพิซซ่า เราอยากกินพิซซ่า ขอพิซซ่าอ๋ออะไร
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังแม่เนี่ย
ตึงตึงเอ้ยได้แล้ว
ไหนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยเป็ด เป็ดกับเป็ด
อ๋อเป็ดที่ลูกบอกแม่
เบคอนกับไข่ดาว
เย้ ใช่เราได้แล้ว
แล้วในน้ำมีอะไรเนี่ยมีป๊อปคอร์น
จริงเหรอไหนดิ
ในน้ำมีป๊อปคอร์น
อ๋อมีป๊อปคอร์นจริงๆด้วย
เฮ้ย อยากขี่เป็ดอ่ะขี่ได้
ขี่ด้วย เอ้ยน่ารัก <laughs> เป็ดยางเป็ดยาง
ไอ้นี่เป็ดที่เราไป เป็ดที่เราไป
ใช่เป็ดที่เราไป
แล้วก็ขึ้นไปในตู้เย็นแล้วเหรอ
ดักอะไรนะชื่อดักดักอะไรสักอย่าง
แล้วก็ขึ้นแล้วเหรอ
ลูกอยู่ไหนอ่ะ
ฉันก็ต้องขึ้นตู้เย็นแล้ว
รอด้วยครับ แม่ไปไม่ทันนะครับ
อุ้ยน่ากลัวจัง
อุ้ย แม่ยิ่งเล่น obby ไม่เก่ง
เอ้ยลูกก็อยากไม่ค่อยเก่งแล้ว
เอ้ยอย่า
ไม่อยากมาวางแบบนี้
อิช เอ้ยตกอุ้ย
โอ้ ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่แม่รอแม่รอแม่รอ
เอ้ ย
I'm sorry I'm sorry ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วลูกเอาไปยังไงตรงนี้อ่ะ
เอาลูกไปก่อน
โอ้ยลูกก็ยังไม่ค่อยเก่ง
ไปด้วย
อันนี้มันเค้กช็อกโกแลตแดงโอ้ยได้กินจังเป็นแอลมอนหรือเปล่าแมวหรือเปล่าไม่น่าใช่
ง่ำ เค้กอะไรอะเวลเวทแดงอร่อยนะของจริงอะ
เอ้ย เราเห็นสับปะรดอยู่บนแก้ว เนี่ยแม่เห็นไหมอะไรสีเหลือง
อ๋อ แล้วจะไปยังไง obby อ๋อมันมี obby นี่นี่นี่มีบันไดปีน
โอ้ ลูกเกือบไปเห็นแล้วเนี่ยขาว
มันใสมาก โอ
แต่เราไม่เป็น้ไร
ย
นี
อุ้ย
่ สับปะรดจ๋า
อุ้ย เฮ้ยเกือบตกเกือบตก
เฮ้ยน่ารัก
เอ้ยชี้แม่มาแล้ว
เฮ้ ยสับปะรด โหแก้วนี้ก็บางจัง แก้วมันบางสับปะรดละวือ้
เย สับปะรด ฉันขึ้นมายากมากเลยนะกว่าจะได้นายเนี่ย
แล
แล้วยังไง้ต่อ
ว เราก็มีอะไรอีก โลกของเราปกติ
อ๋อออกจากบ้านหลังนี้กันเถอะ
บ้านนี้มันรูเจ๋งกันนะ
ป่ะ นู่นไงประตูที่มีแสงไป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 
สีขาวเลย ปิ้ว ฉันได้ออกจากบ้านนี้ไปแล้ว ซึ่งเป็นบ้านที่อนาคต เฮ้ยอันนั้นมันโดนัทช็อกโกแลต
ไปเลย
เฮ้ยคุกกี้ กินคุกกี้
คุกกี้ช็อกโกแลต
อะไรน่ะ อะไรกลมๆน่ะเอ้ย
เอาบี้อีกแล้ว
อาบี้อะไรเนี่ยไม่ต้องกระโดดเลยขึ้นไปเลย
ดึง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 รอแม่ด้วย
อันนี้มี เรามี มันมีเชอรี่ เชอรี่ชมพูเชอรี่ชมพูอยู่ในนี้
อ๋อโดนัท ลูกอมสตรอเบอรี่นึกว่าโดนัท
แม่มาตรงนี้มันมีตัวอีกสตรอเบอรี่
โอ้โหซ่อนโอ้โห
สตรอเบอรี่
ซ่อนชั้น ลงได้ยังลูก แม่กระโดดลงไปเลย
วีเราลงแล้ว
เอ้ยลงไม่ได้
ข้างหลังมีอะไรเนี่ยข้างหลังแท่งนี้มี ช็อกโกแลตสีฟ้าเหรอเนี่ย
โอ้ไปเลยไปเล
ช็อกโกแลตสีฟ้า
ย มายังลูกเก็บไปยัง
ฉันยังไม่กิน
ง่ำ
ง่ำกินเลย
ช็อก ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตฝา
ที่นี่มี obby นู่นนู่นมีคัพเค้กคัพเค้ก
เด็กกินคัพเค้กค่ะ อับบี้แม่ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบแต่ว่ามันก็สนุกดีครับ ง่ำ
วิ
จำ
คัพเค้กเชอรี่เชอรี่คัพเค้ก
จำ
คัพเค้กเชอรี่
เย่ได้แล้ว
มันยังเหลือ biome 1 2แล้วก็3แล้วก็4
หรอไป
แล้วก็ไป biome ไหนดีแต่เราเจอช็อกโกแลต
อันนี้เก็บให้หมดยังอ่ะ
อันนี้มันช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเค้กหรือเปล่าเนี่ยดำขนาดนั้นน่ะ
ขึ้นไปใช่ไหม
จริงด้วยช็อกโกแลตเค้ก
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยขึ้นไงอ่ะลูกต้องปีนใช่ไหม
ปอ แอ แค
นี
เค้เค้ก
่ ใช่เค้กช็อกโกแลต
เอ้ยเรานัดโดนกัด
เราจะเปลี่ยนจุดไหมลูก
ไม่เปลี่ยนเรายังเจออยู่
อ๋อเดี๋ยวแม่ไปเอาโดนัทก่อน
เนี่ยช็อกโกแลตสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เฮ้ย <laughs> มีด้วยเหรอช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เนี่ย
น่ารัก
<laughs> ไป
ก็มันมีเหลืองเหลืองอะไรอะเหลืองเหลือง เหลืองมัน
อู้เราต้องปีนต้นไม้ต้นนี้แน่ๆเลย
ต้นไม้จังโก้
ไปเลยครับ
โอ้ยยากมาก
ซอกแซกอีกแล้วครับ
โอ้ยตก ขึ้นมือ
เอ้ยเบียดแม่
<laughs> เราคิดว่าเราก็ขึ้นไปข้างบนดีกว่า คลิปนี้ อย่
เอ้
าดูไม่ปกติ
ย แม่กลัวจะตกตอนที่มันใกล้จะถึงนี่แหละ
ดูปกติ ฉันเห็นต้นไม้จังโก้อยู่ตรงนี้ฉันก็ยังปีนดอกอยู่
โหมันสูงแค่ไหนเนี่ยมันยังไม่ถึงอีก
โห จังโก้อะไรเนี่ย
อิช
จังใหญ่หรือเปล่าจังโก้ใหญ่
เออน่ะ ไม่ตกไงวะ
ถึงสิ ถึงได้
ไปกันเลยปุ้ง
ปุ้งไม่เจ็บด้วยอะไรเนี่ยครับ
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อดีครับ
เห็นบ้านสีแดง ซึ่งมันมีรูปภาพอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อุ้ย เราเจอป๊อปคอร์นอะไร รู้อะไรมันคืออะไรเนี่ย
ไหนครับ
คืออะไรเนี่ยป๊อปคอร์นหรือเปล่า
มันฝรั่งอบหยิก <laughs> เคยเห็นนี่แหละมันฝรั่งมันเป็นไฟลูกแต่เขาทำเป็นหยิกๆกลมๆอะ
นี่อะไร
เอ้ยไอติมเขียว
ไอติมเขียวเขาลากมาตรงนี้ เขาให้เรามาตรงนี้หรือว่าเราต้อง
กินไอศกรีม
ตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆแล้วทำไมตอนนั้นเราไม่ตามนะ
ใช่ใช่ตามลูกศร ไม่รู้เหมือนกัน
มันน่ากลัวนี่นะ
ใช่แล้วตอนนี้มีลูกศรบอกเราจะตามไปเลยค้รับ
เพื่อนตัวนี เป็นช็อกโกแลต
โอ้ยบันไดสายลุง
ฉันเห็น
คัพเค้กช็อกโกแลต หนูชี้หนุ่นไปตรงนู้นกันเชอรี่ปะเชอรี่ปะ
ช็อกโกแลต ฉันเห็นอะไรมันซ่อนอยู่ก็ไม่รู้ ไม่ได้คือ
อืม
อะไรตรงนั้น
ชี้ไปต
กำลังหันมา
รงนี้ก่อนสิเก็บให้หมดก่อนเชอรี่อ่ะ หรืออะไรอ่ะ
มันน่าจะเชอรี่โดนน้ำแข็ง ให้แอปเปิ้ลเขียว
เอ๊ะ
เราเห็นแอปเปิ้ลเขียว
อะไรอ่ะแป้งป๊อปแดงคืออะไร
ฉันเห็นแอปเปิ้ลเขียวครับ
บนสะพานก็มีอีกนะเมื่อกี้แม่เห็นนะ
มีเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า เท่าที่ลุงจำได้ นี่เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
นี่ไงเฟรนช์ฟราย
โอ้นายมานั่งทำอะไรตรงนี้ มันฝรั่งทอดฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสคนฝรั่ง
คนฝรั่งนี่กระโดดเห็นเพื่อนกระโดดนี่มากระโดดข้างหลังมากระโดดข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ตัวนี้
อ๋อมันมีซ่อนอยู่ในซอกใช่เหรอ
อันนี้มันแอลมอนด์แอลมอนด์แบบแอลมอนด์โดนัท แอลมอนด์โดนัทฉันอยากกินแอลมอนด์ไม่ใช่แอลมอนด์นะ
นี่
แอลมอนด์หมายถึงแอลมอนด์นี่
ชี้แล้วขึ้นไปข้างบนกัน
ไม่ใช่แอลมอนด์ได้ เราก็ขึ้นบันไดที่เป็นโห rainbow ไม่ เพื่อนอย่าเอาสีขาวมาฉันแสบตา
เอ้ยบันไดมันมีช่องนี่นะ ขึ้นดีๆก็ตกกระเป๋า
ขึ้นเลยดีๆมันก็ตกก็ตกก็บ่า บันไดมีช่องฉันเห็นมันเอ้
เฮ้ยเพื่อนแซงโอ้ยเพื่อนแซง
ย ลูกตก
<laughs> ขึ้นมาใหม่ครับ
ตกเฮ้ยทำไมนายไม่มีสปีด
พิซซ่าใส่ลุงข้างบนเป็นพิซซ่าใส่ลุง speed ต้องเสียตังค์แน่เลยแม่ว่าใช่ปะไอ้ข้างล่าง
แล้วไฟฟ้าทำอะไรได้
ขึ้นมาเลยครับแม่เราอยู่ตรงนี้ครับอาชีครับแม่เราอยู่ตรงนี้ครับ
ถึงมันเล่นยาก
Hi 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 Come on come on baby
เฮ้ ย น้ำหมอลูกอ่ะ
ใช่
อุ้ยโอ้ย
เอ้ยเก็บไปยัง โอเค
เก็บแล้วนึกว่ายังไม่เก็บ
คราวนี้ไปไหนต่อนั่นน่ะสิแม่ก็นึกว่าตกก่อนยังไม่ได้
มันมีบันไดใส่ลูกอยู่ตรงนี้
โอ้
ขึ้นทีละคนนะแม่
แสดงว่ามันจะหายไปปะ
ใช่มันหายไปแน่นอนลูกว่า
มันจะล่องหนจริงเหรอ
จริง
เอ้ยขึ้นพร้อมกันดิไม่งั้นมันรอนานกว่ามันจะมาอีกอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปรอแม่ก่อน
มันขึ้นไม่ได้
อ่ะนับนับนับหนึ่งสองสามอาชิ
หนึ่งสองสาม
go go
go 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 go
ไป
จริงแล้ว
ไอ้ตก ชีแม่ขอโทษแม่ตกแล้วแม่ต้องตามลูกไปอีกที ไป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 
แม่รีบไป
setting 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 นะ
setting
อุ้ย เอ
setting
เราเหลือตัวไหนอีก
เราเหลือ
เราเหลือนี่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 ไอ้ป๊อปคอร์นช็อกโกแลตเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ยเราจะผ่ายากเหรอ
อันไหน
เนี่ย
อันนี้ลูกใส่ไปแล้วไงลูกให้มันตามลูกไง มันเลยขึ้นเป็นสีนั้น
เรายังไม่เจอ
นี่เราขาดคัพเค้กสายรุ้ง
แล้วความคิดใส่รุนแล้วก็ เชอรี่ฟ้า
แล้วก็
เชอรี่ฟ้า
บูป๊อปเค้ก
แล้วก็ดาว
แล้วก็
ไข่ดาว
ไข่ทองคำ
เดี๋ยว
อุ้ยเราเหลือแค่ไม่กี่อันเองนะ โอ้โห แม่ว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าถ้าหาหมดคงมืดพอดีวันนี้
ครับเดี๋ยววันหลังเรามาตามหากันใหม่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วก็กด subscribe ด้วย